รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้โลก สามร้อยหกสิบ องศา สเปเชียล กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับซีรีส์ที่เราชวนคิดชวนตั้งคำถาม เพื่อนำไปสู่การร่วมกันหาคำตอบที่ว่าต้องทำกิจกรรมเพื่อดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน หรือที่เราได้ยินคุ้นหูว่า ซี เอส อาร์ แบบไหนเพื่อสร้างความยั่งยืนได้อย่างแท้จริง ซึ่งประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการดำเนินโครงการด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจ และความต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น โครงการที่เราจะนำเสนอในวันนี้ เป็นโครงการที่มีชื่อว่า การประกวดศิลปกรรมปตท พี ที ที Art Awards โดยปีนี้นะคะ เขาจัดติดต่อกันเป็นปีที่ สามสิบเก้า แล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการจัดงานครั้งแรกเมื่อ สามสิบเก้า ปีที่ผ่านมานู่นนะคะ น้องๆที่เป็นแฟนรายการหลายท่านก็อาจจะยังไม่เกิดเลยใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าถามว่าทำไมโครงการนี้ถึงมีมาอย่างยาวนานได้ขนาดนี้ ก็คงต้องตอบว่าพื้นฐานมาจากความมุ่งมั่น ตั้งใจขององค์กรผู้จัดโครงการ และการสนับสนุนโครงการอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ทางผู้จัดก็มีความใส่ใจ มีหัวข้อการประกวดที่เปลี่ยนไปตามบริบทของสังคม ให้ศิลปินได้สร้างสรรค์ผลงานทุกปี และมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตัวจริงเสียงจริง ในวงการศิลปกรรม มาเป็นคณะกรรมการตัดสินผลงาน
ในกลุ่มบุคคลที่ทำเรื่องของสุนทรียะเน้นมาทางด้านศิลปวัฒนธรรมด้านศิลปะโดยตรงเนี่ยมันจะมีความคิดสร้างสรรค์เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปแต่จะเน้นในเรื่องมีแล้วมันสร้างเป็น art form ทัศนศิลป์ คือสิ่งที่เห็นได้ด้วยตาเนี่ยวรรณศิลป์ก็คือตัวหนังสือที่บอกเล่าอธิบายความหมายคีตศิลป์ก็คือ voice เสียงดนตรีนาฏศิลป์ก็คือ perform งั้นงานศิลปะมันจะรับใช้วิถีชีวิตของมนุษย์ทุกๆบริบททุกอาชีพทุกกลุ่มชน ทุกประเทศทุกภูมิภาค อาชีพของผู้สร้างสรรค์ไม่ให้อยู่ที่เรียนศิลปะอยู่ในสถาบันอย่างเดียวชาวบ้านทั่วไปเขาก็ทำงานศิลปะเราก็ต้องไป support เขาไอ้การประกวดเนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งที่ดีมากสิ่งที่ปตท.ทำมาเนี่ย มันเท่ากับสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่เขาทำอยู่กับบ้านหรือทำอยู่กับสถาบัน แล้วไม่มีใครไป support เขา ก็ support เวทีให้เขาได้มาประกวดให้เขาได้มาโชว์และให้ทุนก็ไปต่างประเทศอันนี้คือเป็นช่องทางที่ดีมากปตท.เนี่ยถือว่าทำมายืดยาวที่สุดสามสิบเก้าปี เข้าไป support ตรงนั้นแล้วดึงเอาแก่นดึงเอาองค์ความรู้ของเด็กชาวบ้านในสถาบันต่างๆเนี่ยโดยมีโจทย์ ประเด็นที่ปตท.ทำก็คือโจทย์ของเขาเนี่ยมัน มี content ที่พิเศษมากไม่ไม่ซ้ำกันเลยแต่ละปีที่ให้แต่ละคนเนี่ย รับโจทย์ไปแล้วใช้ passion ตีความเอา ไม่ได้ทำงานบอกเล่าเรื่องราวแต่ระเบิดความรู้สึกจินตนาการในใจจากโจทย์
นอกจากจะมีหัวข้อการประกวดใหม่ๆทุกปีแล้ว ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของวิธีการในการดำเนินโครงการนี้ก็คือ เขามีการปรับตัวให้สอดคล้องกับยุคสมัยอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือการเปิดรับผลงานศิลปะในรูปแบบของดิจิทัลอาร์ต ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผลงานของคนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตไปเป็นศิลปินในยุคต่อไป ซึ่งเป็นยุคที่รูปแบบ คุณค่า และมูลค่าของงานศิลปะนั้นอาจจะมีการพัฒนาไปในมิติที่แตกต่างจากเดิมค่ะ
โลกพัฒนาขึ้นมันทำให้เกิดงานศิลปะใหม่ๆขึ้นมานะครับ ศิลปินในปัจจุบันเนี่ยมีช่องทางในการสื่อสารแล้วก็ส่งผ่านถ่ายทอดได้มากกว่าในอดีตเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการประกวดศิลปะก็ต้องปรับตามนะครับ ในปีนี้การประกวดศิลปกรรมปตทก็เพิ่มในส่วนของประกวดศิลปกรรมดิจิทัลอาร์ตสองมิติขึ้นมานะครับ เพื่อให้คนที่ทำงานในด้านนี้ครับได้มีโอกาสส่งงานเข้าประกวดด้วยครับ
ผลลัพธ์จากความมุ่งมั่น ตั้งใจ และสนับสนุนส่งเสริมโครงการอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาเกือบ สี่สิบ ปี จึงทำให้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวอย่างโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สร้างความยั่งยืน และเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ และก็เชื่อว่าประเทศไทยของเราก็น่าจะมีอีกหลายโครงการนะคะ ที่สามารถสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆแบบนี้ ไม่แพ้โครงการนี้
อมรินทร์ทีวี